สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาทำคลิปล่าค่าหัวกันนะครับ ล่าค่าหัวโชว์เลย นะโชว์ความเฟี้ยวของตัวเองหน่อย เก่งแค่ไหน
ว้าว
นะ เริ่มจากไอ้คนพวกนี้เลย ต้องเสือก ต้องเสือก ไงจะตายละแค่นี้จะตายละ โอ้ผมโดนสั่น หลบหลบหลบ ธรรมดา ไม่โดน จะตายแล้วไอ้หนุ่ม อะไร จะตายแล้ว ดูนะครับ ผมจะใช้ความแม่น นี่ คนไหนเนี่ย RI ค่าหัว5 ล้าน
ว้าว
เขาหลบได้ปะ ฆ่าไปเรื่อยๆ ลากค่าหัวไป ปึ๊บ ตายสิโอ้ไม่ตาย โอ้ยลาด <laughs> ได้นะ ได้นะ น่า เจ็บเดิมๆ รู้หมด ขึ้นมาข้างบนก่อน เหมือนเขาจะลุมผมไงไม่รู้อะ เกี่ยวอะไรเปล่า เฮ้ย <laughs> ทำไมไปสู้กับคนอื่นไม่สู้กับผม อ้าว คนนี้จะสู้ โอ้โอ้ มา ขอตึงๆ ขอตึงๆ ขอตึงๆครับ ขอตึงๆ มา หลบได้ รอ skill ก่อน โอ้โอ้ ผมต้องหลบก่อน เดี๋ยว skill <laughs> skill ไม่ทำงาน จะตายอยู่แล้วเนี่ย หลบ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 ไปไป ไปไปตามไม่ทันตามไม่ทันนะเด้ เหงื่อขึ้นซกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย นี่ combo แรงเปล่าอุ้ยอุ้ยแสบแสบ <laughs> ว่าวไปแล้วเขาว่าวแล้วเขาต้องหนี มาเดมาเดไม่เก่งหรอก เออ ไม่เก่งหรอกไม่เก่งหรอกคนเนี้ย เท่าไหร่กันเชียววะ เท่าไหร่กันเชียววะจะหนีอย่างนี้เหรอจะหนีอย่างนี้เหรอหนียากนะผลหนวดขาวเนี่ย ขนสั้นมันหนียาก หนียากบอกแล้ว พี่นักแม่นปืนน้อง
Wow.
ไม่มีใครสู้แล้วเหรอ
Nope.
ว่าจะได้ล่ายาวๆซะแล้ว มีใครให้สู้อีกไหมเนี่ยไม่มีเลย คนนั้นน่ะคนนี้สู้เปล่า เขาไม่ได้เปิด VP คนนู้นล่ะ น่าจะไม่มีใครสู้สักคนแล้วมั้ง อย่าเปลี่ยนเซิร์ฟเลย มา เขาสู้กันอยู่ตรงนู้นนะ ไม่ต้องไปเสือกเขาหน่อย โอ้เขาบอก9 ล้าน 9เกือบจะ6 ล้านละ จะทำให้ไม่ถึง6 ล้านให้ดู เรียบร้อยตาย หัวกระจุยเลย คันนั้นใคร อ๋อนนท์4 ล้าน ดูซิวันนี้ผลอะไรขาย ผลได้ขายให้โอ้ผลมังกรขายแล้วเนี่ย
ว้าว
แต่มีแล้ว อ่ะอ๋อวันนี้ สู้กันตรงนู้นแล้วผมต้องไปสู้ด้วย มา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  <laughs> แย่งแย่ง เฮ้ย เขาหนีว่ะ ก็เมื่อกี้ไม่โดนเหรอ เมื่อกี้โดนหรือไม่โดน เซียนแล้วครับผมเซียนแล้ว เซิร์ฟนี้ก็ไม่มีแล้ว <laughs> สงครามสงบแล้ว หรือจะยองมาอีกคนนี้ใคร เก่งเปล่าคนเนี้ยเนี่ย อ๋อ โอ้โหโดนไปทีเดียวขนาดนั้น น่าจะเลือดน้อยเลือดน้อยด้วย โอเค ก็ลาให้ดูก็แค่นี้ดูฝีมือผมหน่อยแล้วกัน ฝีมือผมเก่งแค่ไหนก็ดูเอาเนาะ อยากโดนตบ <laughs> อยากโดนตบเยอะๆอยากเจอคนเก่งๆมาตบอะครับ ช่วยสรรหามาให้ผมหน่อย โอเคครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย